สวัสดีครับอยู่กันในเกม Skill Legends Royale นะฮะวันนี้ครับโดนแบนในเรื่องของ Attack Ultimate Feed และก็ Shield นะครับมีตัว Chaos Overlord นี่ผมไม่เคยเล่นเลย ความสามารถก็คือเมื่อ Sprite ตายปุ๊บมันจะทำ wound นะครับส่วน ulti ฮะทำ damage สองร้อย Physical Damage ครับถ้า Sprite ยังอยู่จะเรียก Sprite เพิ่มเติมมาหนึ่งตัวนะครับโอ้ลองดู ส่วนสมบัติชิ้นแรกนะครับเดี๋ยวผมส่งไปก่อนดีกว่า อืมไม่มีอะไรน่าสนใจเลย <laughs> ไป random กันฮะ ออกมาเป็นไม้กวาดธรรมดาธรรมดาครับก็คือได้รับสามสิบโกเมื่อเข้าสู่รอบใหม่นะครับอยากได้เป็นพวกหนังสืออะหนังสือเลข เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยหรือหนังสือแบบได้ skill ฟรีประมาณนั้นนะครับแต่ไม่เจอก็ไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้ฮะเราจะเน้นไปทาง Sprite นะครับหลักๆตัวนี้ก็คือเน้นทาง Sprite เลยถ้า Sprite ยังอยู่ในสนามกด ulti ปุ๊บจะมี Sprite ออกมาอีกหนึ่งตัวส่วน passive ก็เกี่ยวกับ wound นะครับก็เดี๋ยวเราเล่น Sprite wound ก็ได้ นะครับเจอกับฮินเดนเบดครับอันนี้น่าจะเก็บแพ้ก่อนมั้งปกติก็คือจะเก็บแพ้ก่อนนะเก็บค่าหลบหลีกครับเวลาแพ้นะแต่ดูเหมือนผมจะติด wound รัวๆเลยฮะแสดงว่าเขาซื้อ skill มาเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะโดน ulti ไปและ critical ไปครับห้าร้อยเลยโอ้โหเรียบร้อยเลยตัวนี้ตีแรงนะเอาจริงนะครับเริ่มต้นมาด้วย Attack ยี่สิบเอ็ดฮะ ก็น่าไปเล่นสายตีสายคลีอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเล่นอ่ะให้มันตรงสายก่อนแล้วกันครับผมเล่นไม่เป็นตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเพิ่งเล่นครั้งแรกเอาตามสายของมันก็น่าจะเป็น wound Sprite นี่ครับ wound damage Sprite ยืนแล้วได้ wound มาเออไม่มี wound น่าสนใจมี wound cri อ่ะน่าจะง่ายกว่าไม่ต้องรอ Fury อันนี้สาย เอช พี มี เอช พี แชร์นะครับก็แชร์ เอช พี ให้กับตัว Sprite ได้แต่เดี๋ยวซื้อกันในรอบหน้า มาครับเจอกับตัวที่เน้นทาง wound ของจริงนะฮะก็มี Sprite มาเหมือนกันน่าจะสายสายคล้ายๆกันมี regen มาเล็กน้อยด้วยนะฮะบวกมาสิบแปดเป็นเลขเหลืองๆอาจจะเป็น Sprite heal ก็ได้ฮะและก็โดน ulti ไปคนละทีฮะดูเหมือนเราจะแพ้ไปครับไม่มี heal ครับ เอช พี Share ฮะทำให้ตัว Sprite เราแบบได้มี เอช พี มากขึ้นแล้วก็ Sprite มีเป็น Rage Reclaim นะครับเมื่อ Sprite ตายปุ๊บจะไปเติมค่าเกจของ Fury ส่วนสาย Sprite ครับมาเพิ่ม max เอช พี กันก่อนแล้วกันครับเวลา ulti จะได้มีอีกลูกหนึ่งออกมาอันนี้ตายก่อน ulti ทุกทีส่วนสาย เอช พี ครับมีคนเล่นถึกๆไหมเท่าที่ดูแล้วเราน่าจะถึกสุดแล้ว <laughs> อาจจะไม่ต้องซื้อ เอช พี Steal นะครับ โอเคมีเป็น Sprite heal บะได้ heal เล็กน้อยนะครับตอนที่ Sprite ยังอยู่แล้วก็หมดเวลา มาเจอกับสาย Fury อ่ะอันนี้ก็ยังไม่เคยได้สุ่มมาให้เล่นสักทีเหมือนกันไม่เคยลองแต่ ulti เขาแบบแรงมากครับถ้าเรามี Fury แล้วเขามี Fury แล้วมันจะรวมกันเป็น ultimate โอ้โคตรแรง นี่ครับอันนี้โดนไปไม่เท่าไหร่ฮะเรามี Sprite ฮะมาช่วยแทน damage ครับมันก็เลยลดทอนไปได้พอสมควรฮะอ่ะโดนอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหนี่ฮะ Sprite หายแล้วหายเลยตัวเรา เอามาเป็น wound ก่อนแล้วกันฮะมีโอกาสได้ใช้มากกว่าคือถ้าใครจะได้ wound ไปนะครับส่วน เอช พี กับ heal เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันครับขอให้เป็นตรงสายไปก่อนดาวจะได้ขึ้นเร็วๆฮะอ่ะ Poison Control ฮะตัว Spike ทำพิษได้ครับ wound crit ขั้นสามเลยเนี่ยและก็มี Spike Recover หรือ Recovering ทำ wound ดีกว่าเอามาเน้นทาง damage เลยครับทุกการ Recover เราจะได้ wound มาไม่ต้องพึ่ง Spike อ่ะตรงนี้ห้าร้อยละหมดเก็บตังไว้ดอกเบี้ยนี่ฮะ อันนี้ก็สาย Fury เหมือนกันครับเป็นพลิกนะครับอันนี้จะยิงกระสุนมาตามค่า rage ที่เก็บนะครับเหมือนเก็บถึงจำนวนปุ๊บก็ยิงทีเก็บถึงจำนวนปุ๊บก็ยิงทีก็เป็นสายที่ต้องเก็บค่า rage เยอะๆเลยเก็บให้เร็วเก็บได้เยอะแล้วจะยิงได้บ่อยฮะตรงนี้ครับเขา ulti ฮะยิงมาสองนัดนะครับปกติ ulti ยิงมาหนึ่งนัดนะเลยก็มี passive ฮะยิงเพิ่มเติมได้ทุกๆหนึ่งร้อย rage สมบัติชิ้นที่สองนี้ครับมี Healing Gem อ่าตอนนี้ผมต้องการ skill หรือไม่ก็ไม้เท้าครับแต่ไม่มีงั้นมาหมวกเลยแล้วกันฮะเก็บตังค์ไหนๆก็เก็บกันละเป็นหมวกโจรสลัดเลยครับได้เงินเพิ่มเติมตามคนในห้องฮะที่เก็บเงินเลยครับก็คือถ้าใครแบบได้ดอกเบี้ยยังไงก็ต้องมีคนเก็บนะใครได้ดอกเบี้ยปุ๊บเราได้สิบห้าวันนี้เราจะเป็นสายรวยกันนะ โอเคครับเดี๋ยวมาสุ่มกันนะฮะไม่มีตรงสาย Spike wound เลย โอ้ออกมาคลิเลยครับไม่ตรงเลยแล้วก็มาเป็น wound ฮะ เอช พี wound ครับสร้าง wound ได้ตาม เอช พี ที่เราเสียไปเลยครับยิ่งเสียเยอะยิ่งได้ wound เยอะทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที อันนี้สาย heal ครับมีคนเล่น heal อยู่นะเดี๋ยวเราลด heal กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับจริงๆทุกคนก็มี heal นะฮะเอามาลดมันก็ได้ผลอยู่แล้วล่ะมีเป็นหลบได้ wound ครับมันจะไม่ค่อยได้หลบอ่ะนี่มาเพิ่ม max เอช พี ให้กับ Spike ดีกว่านิดๆก็ยังดี ส่วนอันนี้ Fury wound ฮะให้ Fury ครับได้ wound ขึ้นมาบ้างนี่ครับปกติ Fury ผมไม่ค่อยมีอะไรเลยนอกจากโบนัสความเสียหายกับเสียเลือดตัวเองนิดหน่อยรอบนี้ก็เจอกับป้าพิษมาฮะโดนพิษมายี่สิบกว่าๆเลยครับแต่โดนแรงนะโดนยี่สิบแต่หักสามสิบอะไรอย่างนี้อ่ะ ulti ครับแลกแลกกันไปฮะเราโดนโอ้โหละลายละลายและเรียบร้อย มาเดี๋ยวเป็น Fury wound นะครับกี้ดึงไม่ทันเหรอ เป็นหลบฮะหลบแล้วได้ wound ครับขึ้นเป็นหนึ่งดาวเรียบร้อยฮะ เอช พี wound กันต่อเลยครับแล้วก็หลบ wound วนกลับมาอีกแล้ว Fury ไม่เอาข้ามไปมีเป็น wound healing ครับทุกการ heal เราจะมีโอกาสทำ wound ศัตรูได้เลยครับเลยก็มาขั้นที่สี่เลยฮะมีเป็น Spike ครับเพิ่มค่า rage ครับแล้วก็เรียบร้อยครับหมด เจอกับ Wolf Rider เลยครับถ้าไม่ใช่สาย ulti ตัวนี้ก็ไม่ค่อยโหดนะนอกจากว่าเล่นน้ำแข็งน้ำแข็งก็ไม่มีอะจะมาทางพิษก็พอจะได้อยู่อะเพราะ stun ก็คือหยุดนิ่งๆสองวินาทีแต่นอกจากนี้แล้วก็คือไม่ค่อยมีอะไรเลยครับเนี่ยฮะ ulti เขา stun มาแล้วเราก็เรียบร้อยครับโดนพิษตอดตอดแพ้ไปด้วย stun นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวข้ามไปนะครับมาที่หลบวนกันต่อเลยครับซื้อมาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ครับหลบอาจจะมีแต่ไม่เยอะหรอก หนึ่งดาวเรียบร้อยฮะสำหรับ Spike นะแล้วก็มีหลบ Spike มาทุกค่าหลบเราจะเพิ่ม max เอช พี ให้กับตัว Spike เลยครับแล้วก็มี Poison Control นะฮะทำให้ Spike เนี่ยทำพิษได้ เจอกับ Hidden Blade ครับหลบมา ยี่สิบหก แล้วค่าหลบเป็นพื้นฐาน แล้ว Hidden Blade นี่สายพิษมาเหมือนกันนะฮะโดนพิษหนักหน่วงอยู่ฝั่งเราเป็นพิษ spike หรือเปล่า spike เขาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแชร์ damage ได้เยอะแล้วก็เรียบร้อยฮะผมแตกครับ มา Poison Control ฮะเลยก็มาเป็นสาย Wound ฮะมีเป็น เอช พี Wound ไปกันต่อจะสองดาวแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแต้มเหลือสิบเอ็ดแล้วค่อนข้างแบบเสี่ยงที่จะแตก Time Curse มาฮะช่วยชีวิตกันหน่อยแล้ว สองดาวฮะได้เลือก skill ฟ้าหนึ่งอันนะครับก็เดี๋ยวมากันที่ Pre Battle Wound แล้วกันฮะเปิดมาจะได้เจาะได้เลยฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สายคลิข้ามไปนะแล้วก็มาไม่มีแล้วฮะเก็บตังค์กันหน่อย เจอกับ Hidden Blade อีกคนหนึ่งนะครับวันนี้มีสองคน Hidden Blade อันนี้ Hidden Blade สายพิษเหมือนกันนะครับเรามี Time Curse และทำ Wound เรื่อยๆส่วน Hidden Blade ฝั่งเขาน่าจะฮิวนะครับฮิวหนักๆเลยดูฮิวขึ้นเรื่อยๆเลยครับเรียบร้อยฮะผมแตกจะแตกแล้วเนี่ย ดูเขาฮิวไปเจ็ดร้อยกว่านะครับหลบเราหลบได้ห้าอันเลยนะ <laughs> แสดงว่าสมบัติชิ้นต่อไปนี่ผมต้องหาอะไรมาเพิ่ม เอช พี แล้วนะมา Wound Healing ครับใกล้สามดาวแล้วสำหรับ Wound ครับอันนี้สายฮิวมาไม่เล่นฮะข้ามไปสาย spike มากันต่อแล้วก็ Wound เอ่อใกล้แล้วเหมือนกันได้ เอช พี Wound ขั้นสุดมานะครับแต่ เอช พี น้อยไปหน่อยฮิวครับขึ้นมาเป็นหนึ่งดาวครับเพิ่ม เอช พี ให้ spike ต่ออีกนิดนึงครับแล้วก็สุ่มมีเป็น Rage Reclaim นะครับได้ Fury ครับเมื่อ spike ตาย วันนี้สี่แต้มครับถ้าผมแพ้ก็ยังไม่จบนะยังเหลืออีกสองรอดูสมบัติอยู่ฮะว่าจะเอาสมบัติมาช่วยเพิ่ม เอช พี อ่ะ Time Curse ช่วยอะไรไหมดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะฮิวแรงแรงฮะเราขาดในเรื่องของการฮิวจริงๆฮะผมมัวแต่ไปเร่งในเรื่องของวนอยากได้สามดาวเร็วๆสี่ดาวเร็วๆแต่ตัวเองจะยืนไม่ไหวและ spike เขาแตกครับเลือดทุบพวบไปเลยก็เหมือนจะเป็นตัว spike heal นะครับเขาอัพมาค่อนข้างเยอะ spike หายไปก็คือหายไปเลยมีเป็น Healing Gem นะครับได้สอง เอช พี ทุกการสุ่มครบสามครั้งอ่ะจัดไป โอเคครับเดี๋ยวมา Rage Reclaim กันก่อนฮะเลยก็สุ่มสามครับเพื่อเอา เอช พี ให้ขึ้นมานะ ได้ Rage Reclaim ขั้นสุดมานะครับเหลือสุ่มอีกหนึ่งนะ อ่ะสองดาวครับสำหรับสาย spike เดี๋ยวมาเป็นไปยิงได้ครับมาช่วย damage หน่อย Fully Wound ครับไปกันต่อแล้วก็ Wound คลีฮะอ่ะไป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 โอ้โห Time Curse ไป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  สามดาวเรียบร้อยครับสำหรับ Wound ครับสาย spike ขึ้นมาโอเคตรงนี้ไม่ตรงสายสุ่มทิ้งไปได้ เอช พี มาสองแล้วก็ damage Mystery ฮะสาย Wound เดี๋ยวเจอกัน มาลองดูซิซื้อขนาดนี้จะชนะแล้วหรือยังฮะแต่ Wound ขั้นสามแล้วก็คือจะทำ stack Wound ได้มากขึ้นดีครับพอ stack เยอะเราก็ตีได้แรงครับตีไปเนี่ยฮะหลักร้อยกว่าแล้วมี Time Curse ให้เรื่อยๆฮะเรียบร้อย Damage Misery ฮะเพิ่ม damage ให้กับทุกความเสียหายเลยยกเว้น Holy มีเป็น Wound crit อีกนิดหนึ่งเลยครับบ่า มีเป็น Poison Wound ครับแต่เดี๋ยวผมขอข้ามไปหน่อยได้ไหมผมต้องสุ่มสามทีเพื่อเอา เอช พี อะฮะ Wound Dodge ครับอยากข้ามก็อยากข้ามอยากซื้อก็อยากซื้อมันจะตันแล้วไงอ่ะสักหน่อยแล้วก็ Misery ไปอ่ะโอเค เอช พี ไม่ได้ฮะ ก็แค่ไม่แพ้ใช่ไหม <laughs> อ่ะลองดูฮะซื้อ skill มาเยอะมันต้องได้บ้างเด็บ้านนี้ก็มี เอช พี Spike เลยครับ เอช พี ค่อนข้างเยอะแล้วยิงกระสุนมาครับโอเคไม่เท่าไหร่ฮะเรามีตัว Spike ช่วยแชร์แล้วก็เรียบร้อยครับ Spike เรายังไม่แตก มา Damage Misery ครับขั้นที่สองนะฮะอันนี้สุ่มหนึ่งอ่าสุ่มสองนะครับแล้วก็ Dead Barrier ฮะจัดไปครับอ่าสุ่มสามยังไม่สามเลยเอานี่ก่อน Dodge Share ฮะไป สามดาวนะฮะสำหรับสาย Spike ครับมี Fury Wound ครับไปกันต่อแล้วก็สุ่มสามครับ โอเค เอช พี ขึ้นมาแล้วครับกับ Pre-Battle Wound ในรอบต่อไป เจอกับป้าพิษครับยังไม่ได้ซื้อของแก้พิษเลย อ่ะลองดูฮะถ้าจบได้ก่อนก็ดีฮะแต่ถ้าจบไม่ทันเราจะแตกเอาฮะ โอ้โห Spike ระเบิดฮะพลิกเกมไปเลยครับถ้าไม่ระเบิดนี่ตัวเราระเบิดก่อนนะเนี่ย Pre-Battle Wound ขั้นที่สองครับมี Fury Fury อาจจะไม่เน้นเนาะข้ามไปก่อนผมขอสี่ดาวหนังสือ Wound ก่อนได้ไหมแล้วเราจะสบายขึ้นเยอะเลยฮะมี crit share เลยครับอ่ะจัดไปก่อนจะขึ้นดาวละ สายหลบมาครับเออเดี๋ยวเป็น Wound Dodge เลยกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยซื้อกันนะตอนนี้เราเก็บตังค์ได้แล้วเมื่อกี้ก็สุ่มครบสามแล้วได้ เอช พี มาแล้ว เจอกับ Hidden Blade เลยครับเปิดหลบมาด้วยสี่สิบเจ็ดฮะ Spike เบิ่มเบิ่มมาแล้วมีพิษฮะค่อนข้างครบครันเลยแต่เหมือนจะขาดฮิวฮะฮิวไม่ค่อยจะมีแล้วก็ปั้มเข้าไปเรียบร้อยฮะ Spike เราไประเบิดอีกแล้วครับ โอเคฮะซื้อมาเป็น Wound Dodge ดีครับแล้วขอโอกาสเรียก Spike ขึ้นมาเพิ่มเติมครับจัดไปฮะมีสายพิษต้านพิษกันหน่อยก็ดีป้าพิษโอ้ป้าพิษจะแตกกันดีกว่าแต่ผมจำได้ Hidden Blade มีสักคนหนึ่งอ่ะที่เป็นสายพิษดีครับอ่ะซื้อกันสักหน่อยก็ได้ เป็น Poison Control ฮะทำพิษด้วย Spike มีลดฮิวครับว่าจะซื้อแต่ตังก็อยากเก็บเลยครับถ้าผมซื้อเนี่ยมันจะเก็บตังค์ได้น้อยผมสุ่มอีกหนึ่งทีเนี่ยฮะผมได้ Healing Gem ฮิวมาสองละแล้วก็เดี๋ยวพักครับเก็บตังค์สองร้อย เจอกันพอดีฮะเมื่อกี้คือเห็นเลยว่าสายฮิวมาอ่ะลองดูฮะเขาฮิวทันหรือเปล่าเปิดไปด้วย Time Curse ครับแล้วก็เขามีเป็น Therapy Ray เลยครับตอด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 เป็นสายฟ้ามาอ่ะเรียบร้อย เริ่มอยู่ตัวละตอนนี้ก็คือแต้มสิบสี่แล้วครับโอเคเดี๋ยวเป็น Pre-Battle Wound ฮะขั้นสุดแล้วก็โอ้โห Spike เกิดมาสองลูกครับตั้งแต่เริ่มครับเป็น skill ทองครับแต่ยังไงก็ขึ้นสี่ดาวอยู่ดีฮะเอา เอช พี โอเค ขึ้นมาเป็น สิบหก แต้มแล้วนะครับ Healing Gem นี่ของดีมาก แต่ติดแค่ว่าต้องมีเงินนะฮะ ถ้ามีเงินเนี่ยคือแบบเออมีซื้อ skill มีสุ่มโอเคยาว รอบนี้ครับเจอกับ Hidden Blade นะครับ อันดับหนึ่งฮะ เอช พี ยัง สามสิบ เลย น่าจะไปเติมมาครับ แล้วเป็นสายฮิวฮะ ผมต้องมาลดฮิวฮะ ไม่งั้นสู้ยากครับ แต่ก็สู้ได้อยู่นะ โอเคครับ บูนฮะ ใกล้แล้ว อุ้ย เรียบร้อย สี่ดาวไม่พอได้ skill ทองมาก่อนด้วยครับ แล้วก็โอ้รอบนี้ไม่ต้องไม่ต้องฮิวนะ ตังค์ไม่มีฮะ ตอนนี้ skill ทองเราครบสองสายเลยครับ เหลือแค่สาย Spike ที่ยังไม่สี่ดาว ลูก Spike อาจจะยังไม่ใหญ่ แต่ได้ damage มาช่วยครับ เป็นสายฟ้า Endless Thunder ครับ หยิบของการมาต่อครับ เอามาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เลยครับ แล้วก็อันนี้ซื้อลดฮิวมาครับ สายวูนน่าจะไม่ต้องซื้อแล้วบางพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้นอกจากเนี่ยฮะ สไปซ์ทำวูนอะได้ใช้อยู่ คอกาดครับขั้นสุดท้ายฮะ เงินหมดอีกแล้วฮะ โอเคไม่เป็นไร เราน่าจะตั้งตัวได้แล้วฮะ สิบหก แต้ม เจอกับป้าพิษเนี่ยฮะ ก่อนหน้านี้ชนะมาตลอดตรงนี้ ป้าพิษสายหลบและตบไม่พ้นอ่ะดิ เหลือสองคนสุดท้ายฮะ เราเจอ Hidden Blade ครับที่เป็นสายฮิวฮิวหน่อยๆก็เดี๋ยวต้องซื้อรถฮิวมาแก้ฮะ กับเดี๋ยวต้องทำสไปซ์ให้ขึ้นเป็นสี่ดาวนะ และบ้านนั้นเขาก็ฮิวขึ้นมาเหมือนกันครับ บวกสอง น่าจะมีของฮิว อ่ะ อีกสอง skill ดีครับสำหรับสไปซ์อาจจะต้องพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน มาครับลองดูฮะ เราลดฮิวมาขั้นสองเองมั้ง อุ้ย มีสะท้อนแล้วว่ะ skill ทองของฝั่งหลบเลยครับ เป็นลูกชมพูชมพูยิงมาฮะ อันนี้คือการ rebound ฮะ สะท้อน damage ก็เป็นสายหลบเต็มตัวละ โอเคฮะ เดี๋ยวผมต้องแก้โดยการซื้อ skill ลดโอกาสการหลบหลีกครับ ไม่ได้ซื้อเก็บไว้เลยฮะ ได้ฮิวมาละสองแต้มครับกับเดี๋ยวแก้พิษกันนิดนึงครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีพิษหน่อยๆ แล้วก็ลดการหลบหลีกครับ ซื้อลดคีมาเพิ่ม เอ็กซ์ พี แล้วกันฮะ จะขึ้นดาวพอดี อันนี้สายพิษเดี๋ยวเราข้ามไปนะครับ ฟูลี่ ฟูลี่ไม่เล่นนะครับ ข้ามไปฮะ สายพิษไม่มีตัวแก้เดี๋ยวเราข้ามไปครับ ฟูลี่อีกแล้ว แย่จังเลย เลือดเขา สามพันแล้วอะฮะ โอ้โห มาลองดูฮะ ฮิวก็เยอะ เลือดก็เยอะ เหมือนหลบจะไม่ค่อยติดนะครับ เรียบร้อย ก็เมื่อกี้เหมือนเขาหลบไม่ค่อยพ้นนะฮะ ถ้าเขาหลบได้บ่อยอะเราจะแพ้ เพราะว่าสะท้อนมาเจ็บ และเลือดเราน้อยด้วย เลือดเราไม่ได้เยอะครับ อ่ะ สายสไปซ์ฮะ เดี๋ยวเอาขึ้นต่อครับ เป็นคลิแชร์ วูนก็ได้วะ วูนดีกว่า วูน control ครับ ให้สไปซ์ทำวูนฮะ จะได้ตีได้แรงมาเป็น skill rare ของหลบครับ ไม่เอาฮะ มาเป็น dodge share แล้วกันฮะ ขั้นสุดครับ ทุก skill dodge ที่เราซื้อฮะ จะเพิ่ม max เอช พี ให้กับตัวสไปซ์ฮะ เลยก็มาเป็น regen control ฮะ น่าสนใจสุดๆ ได้ฮิวมาฮะ เรามีฮิวจากแหล่งที่เดียวตรงนี้เลย <laughs> อ่ะ ลดฮิวต่อ อันนี้สาย เอช พี เดี๋ยวผมขโมย เอช พี ดีไหม เอช พี เขาก็เยอะนะ สามพัน กว่า เยอะกว่าเราอีกอะ แล้วก็ regen control กันต่อครับ ฮิวไปขั้นสุดฮะ ช่วยยืด time curse ซับเจอกัน เอช พี เขา สามพันหนึ่ง ครับ ขโมยมาร้อยหนึ่งฮะ อาจจะดูไม่เยอะเลยครับ แต่ก็คือมาเพิ่มให้ตัวเราด้วยฮะ และได้ยินเสียงเหมือน skill ทองฝั่งฮิวมาฮะ โอ้โห ครบครันจริงๆว่ะตัวนี้ ตึงจัดเลยฮะคู่สุดท้ายครับ skill เขาค่อนข้างครบฮะอ่ะมาเดี๋ยวเป็น Spike Marble กันต่อฮะไปกันต่อขโมย เอช พี ไม่ขโมยละจะสุ่มเอา เอช พี ครับ เรียบร้อยฮะขึ้นมาสองแล้วก็จับฮะไม่ให้หลบครับเดี๋ยวโดน rebound ฮะแล้วก็มี Wound Control ขั้นที่สี่ครับดีกว่า อันนี้สายหลบเดี๋ยวเราข้ามไปนะครับ สาย Fury ไม่น่าสนใจครับไปกันต่อแล้วโอ้โหไม่เจออะไรน่าสนใจเลยโอ้โหยอมใจจริง เก็บตังค์กันก่อนฮะมันยังไม่จบง่ายๆครับ เอช พี ยังสิบกว่ากันทั้งสองคนเลยโอ้โหแล้วรอบนี้โดน rebound มาสองทีแล้วเจาะเขาไปได้ครับโอ้โห rebound ลูกเบลเลอร์เมื่อกี้เนี่ยคือเขาหลบอะหลบแล้วมัน rebound ทำงานฮะคือสะท้อน damage ที่ควรจะโดนฮะกลับมาหาเราโคตรแรงอะผมต้องแก้หลบเขาให้ได้ฮะแค่แก้หลบเลยถ้าหลบไม่ได้ rebound ไม่ทำงาน อ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่ม เอช พี ตัวเองกันหน่อยฮะเพิ่มถังเลือดนิดหนึ่ง เอช พี คลีฮะน่าสนใจจัดไปอันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยขอสุ่มทิ้งแล้วกันนะครับ มี เอช พี Boost ครับเพิ่มให้ตัวเองแล้วกันฮะส่วนสไปร์เดี๋ยวข้ามไปฮะสไปร์ก็เจาะไม่ยากเท่าไหร่หาไม่ให้หลบอ่ะไม่มี มีเป็นลดฮิวอ่ะไปก่อนเพิ่ม เอช พี ครับจัดไปฮะ สายฮิวเธอพี่เลก็ไม่เอาครับเดี๋ยวมาฮิวเองแล้วกันครับเดดแบเรียลซื้อไม่ได้แล้วฮะก็เดี๋ยวมาเพิ่ม เอช พี สไปร์หรือไม่ก็เจาะดีกว่า ได้เลือดเพิ่มมาหน่อยฮะรับ damage ได้มากอีกนิดนึงครับอ่ะลองดูกันถ้าเขาหลบได้บ่อยเราจะแตกฮะอันนี้เหมือน rebound ทำงานไม่เยอะเอาเรียบร้อยครับฮิวไม่ทันนะฮะเราลดฮิวไปขึ้นมาไม่ทันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเพิ่มเลือดกันต่อฮะอีกนิดนึงกับ Wound Control ไปให้สุดฮะอันนี้สายฮิวมามีเป็นฮิวตัวเองฮะตาม max เอช พี ครับจัดไป สาย heal skill rare เอ่อมีเป็น lifesteal damage ทำ damage แล้วได้ heal ไม่เอาดีกว่านี่ดีกว่า Shackle ฮะจับครับไม่ให้หลบฮะลดโอกาสการหลบหลีกและอีก skill หนึ่งผมยังไม่ได้ heal เลยนะเดี๋ยวผมเอา heal ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค heal มาสองกับ Shackle ฮะเดี๋ยวมาขั้นที่สี่เลยครับ ลองดูฮะยังคงไหวอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า rebound ทำงานมันหนึ่งครับโดนไปเจ็บหนักพอสมควรครับโอ้โหแต่เราจบได้ก่อนนะ skill heal เขาทำงานแล้วนะครับแต่เหมือนจะ heal ไม่ทันเราลด heal ไปนะทำให้ skill heal ที่เป็น skill ทองอะแบบทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยฮะก็ damage หลักเขาอยู่ที่การ rebound นะครับเป็นการสะท้อนนะตรงนี้แก้ได้ด้วยการลดการหลบหลีกอะถ้าเราลดได้ปุ๊บ rebound จะไม่ทำงานนะเพราะว่าจะ rebound ได้ต่อเมื่อมีการหลบหลีกและพอหลบหลีกปุ๊บจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการ rebound ซึ่งก็ลดการหลบโดยการซื้อ skill Shackle นะครับผมซื้อมาสามขั้นก็ยี่สิบเอ็ดเปอร์ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรขอแค่หลบไม่ได้ สะท้อนก็จะไม่ทำงานนะครับอ่ะวันนี้ฮะอยู่กันกับ Chaos Overlord นะครับอันนี้น่าจะเป็นสายปกติเลยนะก็คือ Wound มาคู่กับ Spike ตามสายของตัวตัวนี้เลยครับผมลองเล่นครั้งแรกด้วยไม่เคยได้เล่นเลยก็เลยเล่นตามสายไปก่อนก็เหมือนว่า main หลักยังไงก็ Spike นะครับส่วน Wound อาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไปเป็นสายอื่นก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ว่าจะ ลองแปลกๆแยกไปทางไหนดู แต่ตัวนี้ก็คือเมื่อ spike แตก spike ตายปุ๊บก็จะทำหุ่นใส่ศัตรูฮะก็มาเข้าคู่กันก็ดีเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ